อัตชีวประวัติครูบาอริยชาติ อริยจิตโต ครูบาอริยชาติ อริยจิตโต แห่งวัดแสงแก้วโพธิญาณ จังหวัดเชียงราย ท่านครูบาอริยชาติ อริยจิตโตนั้น เกิดเมื่อวันศุกร์ที่เก้า เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่บ้านปิงน้อย อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรคนสุดท้องของโยมพ่อสุขกับโยมแม่จำนง อุนตะ ในวัยเยาว์ท่านมีผิวพรรณผุดผ่อง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าเด็กในวัยเดียวกัน เรียนหนังสือเก่ง มีผลการเรียนอยู่ในระดับดีเด่น และมีนิสัยรักสงบ รักสันโดษ ไม่เบียดเบียนสัตว์ และมักจะนำดินเหนียวมาปั้นเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ องค์เล็กอยู่เสมอ จนเพื่อนท่านล้อท่านเล่นว่า เป็นตุ๊เจ้าบ้างก็มี ท่านชอบไปวัดฟังธรรม การชอบไปวัดนี่เอง ทำให้ครูบาจันทิพย์ ญาณวิลาโส อดีตเจ้าอาวาสวัดชัยชนะ ตำบลประตูป่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ได้มองเห็นแววของเด็กชายอริยชาติ ว่าเป็นผู้มีบุญบารมีวาสนาดี สมควรที่จะสืบต่ออายุบวรพุทธศาสนา ให้รุ่งเรืองสถาพรในวันข้างหน้า ท่านจึงถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆให้ โดยเฉพาะอักษรธรรมล้านนา และเด็กชายอริยชาติ ท่านก็สามารถเรียนอ่านเขียนได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งถึงสองวันเท่านั้น สร้างความดีใจยิ่งนัก ครูบาจันทิพย์ซึ่งเป็นผู้สืบทอดวิชาเวทมนต์ อาคมคาถา อยู่ยงคงกระพันต่างๆ จากครูบาชุ่มโพธิโก อดีตเจ้าอาวาสวัดชัยมงคล วังมุย ตำบลประตูป่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน จึงถ่ายทอดวิชาอาคมเวทมนต์ต่างๆให้เด็กชายอริยชาติ ก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว จารอักขระเลขยันแทนครูบาจันทิพย์ได้ ในระยะเวลาต่อมา เมื่อครูบาจันทิพย์ชราภาพลงมาก การทำตะกรุดวัตถุมงคลต่างๆ เด็กชายอริยชาติได้เป็นผู้ทำเอง ปรากฏว่าเกิดประสบการณ์ต่างๆ ในความแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นที่อัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อท่านอายุได้ สิบเจ็ด ปี ขณะนั้นได้ศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ท่านก็ได้ตั้งแรงปรารถนาอันแรงกล้า หันหน้าเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ในพระพุทธศาสนา พอดีท่านได้มีโอกาสไปกราบนมัสการครูบาวัดบ้านเด่น ครูบาวัดบ้านเด่นได้แนะนำให้บวช มองดูแล้วคล้ายคนมีบุญวาสนาบารมีในพระพุทธศาสนา ไม่ช้าก็เร็ว จะได้บวชแน่นอน ครูบาอริยชาติก็ตอบรับทันที และนำเอาคำพูดของครูบาวัดบ้านเด่นมาปรึกษากับพ่อและแม่ ทางพ่อแม่ของท่านก็อยากให้ท่านเรียนหนังสือต่อไป เพื่อเรียนจบออกมาจะได้ทำงาน ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม อย่างไรก็ตาม ดังความปรารถนาที่ท่านมีอยู่ จึงตัดสินใจครั้งสุดท้าย เข้าไปกราบพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด พร่ำพรรณนาว่า บุญคุณของแม่นั้นใหญ่กว่าฟ้า ล้นเลิศกว่ามหาสมุทร อันคุณพ่อนั้นเล่ามีคุณมากกว่าพื้นพระสุธา เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดมาให้เลือดให้เนื้อและชีวิต แต่ตามแนวคิดของตนเองปรารถนาความสงบสุขอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา เมื่อพ่อและแม่ไม่อาจทัดทานได้ จึงอนุญาตบวชตามความปรารถนาของลูก ทำให้ท่านเกิดปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็จะขอเอาผ้ากาสาวพัสเป็นเรือนตายที่จะห่อหุ้มกายไปตลอดชีวิต จะขอศึกษาพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ลึกซึ้งจนกว่าจะหมดลมหายใจ สมกับที่ได้เกิดมาเป็นพุทธบุตรแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะผู้ประเสริฐ จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรกับครูบาเทืองนาถสีโล แห่งวัดบ้านเด่นสลีเมืองแกน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถือเป็นครูบาอาจารย์ที่เคารพเป็นอย่างยิ่ง จนมีความเข้าใจถ่องแท้เมื่อศึกษาอยู่กับครูบาเทือง เป็นเวลานานพอสมควรจึงแสวงหาความรู้ในด้านอื่น เช่น ด้านเวทมนต์คาถาอาคมต่างๆ เพิ่มเติมจากเคยร่ำเรียนมาจากครูบาจันติบ ในสมัยยังไม่ได้บรรพชา จนถือได้ว่าในเรื่องวิชาอาคมไม่ได้เป็นสองรองใคร แต่ครูบาท่านก็ยังไม่ท้อในการเรียนรู้ยังหาความรู้ทางด้านวิชาคาถาอาคม อีกพระอาจารย์ที่ครูบาอริยชาติให้ความเคารพนับถือ คือครูบาอินตาวัดห้วยไทร อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน ครูบาอินตาวัดวังทอง จังหวัดลำพูน โดยเฉพาะครูบาอินตาวัดวังทอง ท่านมีเมตตาสูงและเก่งในเรื่องโภคทรัพย์ โชคลาภ ท่านมักจะบอกญาติโยมเสมอว่า ให้มานมัสการครูบาอริยชาติ ถือว่าท่านมีวิชาคาถาอาคมที่แก่กล้า ไม่เป็นรอง จนกระทั่งชื่อเสียงของท่านดังกระฉ่อนไปทั่วทั้งภาคเหนือ จึงมีศิษยานุศิษย์จากจังหวัดน่านมานิมนต์ให้ท่านไปโปรดญาติโยมทางจังหวัดน่าน และจังหวัดน่านนี่เองได้สร้างเกียรติคุณให้ท่านเป็นอย่างมากในการใช้สรรพวิชาทั้งหลาย และบรรดาญาติโยมผู้ได้รับความทุกข์ร้อนหลายสิบราย จนชื่อเสียงกว้างไกล มีผู้ยกย่องขนานนามว่าหลวงพ่อเณร วัตถุมงคลที่ท่านสร้างและมีชื่อเสียงมากเช่น ปรอท ดาบ เป็นต้น โดยเฉพาะตะกรุดและปรอท มีผู้ประสบเหตุแล้วทะเลาะกัน ผู้เป็นพ่อบันดาลโทสะจึงเอามีดฟันตรงหลังลูกชาย ปรากฏว่าฟันถึงสามทีแล้วไม่เข้า ไปสืบมาพบว่ามีปรอทศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอริยชาติที่ท่านสร้างรุ่นแรกอยู่ มีชื่อเสียงทางด้านคงกระพันดังขจรไกลไปทั่ว ต่อมาเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดชัยมงคล วังมุย ตำบลประตูป่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน มีพระครูภัทรปัญญาธร วัดศรีสุพรรณ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายานามว่าอริยจิตโต ครูบาอริยชาติ อริยจิตโต ได้จำพรรษาอยู่ณวัดพัทธสีมาชัยมงคล วังมุย ตำบลประตูป่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน หลังจากที่ท่านได้อุปสมบทแล้ว ท่านได้มุ่งเน้นในการปฏิบัติธรรมเป็นหลักสำคัญ แต่ญาติโยมผู้ที่ได้รับประสบการณ์ในวิชาคาถาอาคม ความแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมก็หลั่งไหลมาเป็นลูกศิษย์ไม่ขาดสาย จึงมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ต่อมาท่านได้รับอาราธนาจากญาติโยม อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย มาจำพรรษาณวัดพระธาตุดงศรีมา ตำบลแม่พริก อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย เมื่อครูบาอริยชาติได้มาจำพรรษาอยู่ ท่านก็ได้นำการบูรณะก่อสร้างอย่างรุดหน้า อย่างไรก็ตามถาวรวัตถุอื่นๆ เช่น องค์พระธาตุซึ่งเก่าแก่ทรุดโทรมโน้มเอียงลงมาก และพระอุโบสถวิหารกำลังเริ่มลงรากฐานในการก่อสร้าง ต้องใช้ทุนทรัพย์เป็นจำนวนมหาศาล ในการก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์ แต่ครูบาอริยชาติท่านก็ได้ยึดหลักการตามปฏิบัติตามเจโตปณิธาน ที่ได้ตั้งไว้ในการมอบกายถวายชีวิตให้กับพระพุทธศาสนา ท่านก็จะพยายามนำญาติโยมศรัทธาผู้ใจบุญบูรณะก่อสร้างตามกำลังแห่งศรัทธา พร้อมทั้งได้นำในการประพฤติปฏิบัติธรรมของศรัทธาสาธุชน โดยทั่วไปจึงมีผู้คนทุกทิศานุทิศต่างหลั่งไหลมาไม่ขาดในแต่ละวัน จะมีเข้ามากราบนมัสการไม่น้อยกว่าสิบคณะ ส่วนใหญ่ครูบาอริยชาติจะอบรมสั่งสอนญาติโยมที่มากราบนมัสการตามพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลัก อย่างไรก็ตามชื่อเสียงในด้านเวทมนต์คาถา เครื่องรางของขลังในสมัยที่เป็นสามเณรยังลือเรื่องโดยเฉพาะการทายทักบางครั้งหากญาติโยมมีความทุกข์ร้อนใจในเรื่องราวปัญหาต่างๆครูบาอริยชาติท่านก็จะช่วยทำนายทายทักสงเคราะห์ เป็นการช่วยขจัดปัดเป่าแก้ไขให้ผ่อนคลายสบายใจจากหนักจะได้กลายเป็นเบาซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักการเมืองคหบดี นักธุรกิจข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนต่างๆ ทราบข่าวและเลื่อมใสศรัทธาท่านมาจำพรรษาอยู่ณวัดพระธาตุดงศรีมาตำบลแม่พริกอำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงรายนี้ ชาวแม่สวยต่างมีประสบการณ์ทางด้านแคล้วคลาดมาแล้วมีคนขับมอเตอร์ไซค์ถูกรถเฉี่ยวชน ปรากฏว่าไม่บาดเจ็บอะไรมีสายสิญจน์ที่ท่านผูกที่ข้อมือให้ มีครั้งหนึ่งเกิดอุบัติเหตุหมู่รถสิบล้อชนรถตู้รับส่งนักเรียนซึ่งมีนักเรียนนั่งโดยสารมาประมาณสิบกว่าคน ปรากฏว่ามีนักเรียนจำนวนหนึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเพราะมีสายสิญจน์และมีตะกรุดของครูบาและนักเรียนบางคนบาดเจ็บหนักมากต้องนำส่งโรงพยาบาลจังหวัดแต่ทุกคนกลับรอดมาทั้งหมดผู้คนที่พบเห็นสภาพรถที่ถูกชนแล้วบอกตรงกันว่ารอดยากตอนนี้เองทำให้ผู้คนหลั่งไหลมาขอบูชาตะกรุดและสายสิญจน์ของครูบาเป็นจำนวนมาก และมีญาติโยมท่านหนึ่งได้เล่าให้ฟังว่าท่านไปพบท่านครูบาอริยชาติในงานบุญวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูนท่านกำลังแจกวัตถุมงคลพอดีโยมท่านอื่นได้มาโยมท่านนั้นก็อยากได้แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปก็นึกอยู่ในใจว่าอยากได้ พอสักพักหนึ่งครูบาอริยชาติท่านก็เรียกโยมท่านนี้ซึ่งนั่งไกลพอสมควร เมื่อเรียกเข้าไปท่านก็มอบวัตถุมงคลให้โดยไม่ต้องขอหรือถามใดๆ โยมท่านนี้เกิดเป็นปิติเป็นอันมาก ประสบการณ์ทางด้านโชคลาภ บางคนมาทำบุญขอให้ครูบาช่วยแผ่เมตตาจิตอธิษฐานขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าปรากฏว่าทำมาค้าขายดี เศรษฐกิจรุ่งเรืองเป็นทวีคูณข่าวคราวแพร่หลายออกไปจึงมีผู้คนเข้ามากราบนมัสการอยู่ตลอด นอกจากนั้นท่านยังได้ส่งเสริมด้านการศึกษาโดยให้ทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนเพื่อช่วยเหลือ สร้างสรรค์การศึกษาแก่เด็กที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์การปฏิบัติเช่นนี้ก็เพราะว่าครูบาอริยชาติท่านยึดถือจารีตปฏิบัติตามครูบาอาจารย์อีกด้วย นอกจากนี้จะเห็นได้จากประเพณีในการทำบุญต่างๆท่านจะอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามการจัดไทยทานก็ดีการจัดงานต่างๆก็ดีเป็นระเบียบแบบแผนมีความเรียบร้อยตามพื้นบ้านล้านนาแต่โบราณในกุฏิท่านมีแต่สิ่งจำเป็นของสมณะบริโภคสมถะเรียบร้อยน่ากราบไหว้บูชาการขบฉันของท่านก็จะฉันไม่มากเน้นแต่ผักผลไม้เป็นหลักเท่านั้นท่านเคยฉันมังสวิรัติมาตลอด เมื่อมาจำพรรษาที่วัดพระธาตุดงศรีมา ท่านก็ฉันตามที่ญาติโยมนำมาถวาย เจาะจงฉันมังสวิรัติอย่างเดียว ก็สงสารญาติโยมที่จะต้องขนขวายหามาถวาย ด้วยความมีเมตตาท่านจึงฉันตามสิ่งที่มีอยู่ ที่คณะศรัทธานำมาถวายท่านจึงไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งใดๆ ปัจจุบันท่านได้มาสร้างวัดแห่งใหม่ ชื่อว่าวัดพระธาตุแสงแก้วโพธิญาณ บนพื้นที่เนินเขาที่สวยงาม ที่บ้านป่าตึง ตำบลเจดีหลวง อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นเนินเขาที่สามารถมองเห็นตัวอำเภอแม่สวย เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ห่างจากถนนสายเชียงใหม่เชียงรายประมาณ สอง กิโลเมตร เหมาะสำหรับเป็นที่ปฏิบัติธรรม บำเพ็ญภาวนาตามความตั้งใจของครูบาอริยชาติ โดยวางศิลาฤกษ์และเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตรงกับเดือนแปดเป็งของล้านนา ซึ่งตรงกับวันวิสาขะ วันเพ็ญเดือนหก ครูบาอริยชาติ นักบุญแห่งแดนล้านนา ปัจจุบันท่านพำนักสร้างวัดแสงแก้วโพธิญาณอยู่ที่อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย รวมมูลค่าวัดที่ท่านจะสร้างทั้งหมดเป็นเงิน สามร้อย ล้านบาท ท่านตั้งใจให้เป็นแดนธรรม แดนทิพย์แห่งเมืองเหนือ วัดแสงแก้วโพธิญาณตั้งอยู่บนเขาไม่สูงนัก ตามหลักฮวงจุ้ย ถือว่าวัดท่านมีภูมิประเทศตั้งอยู่บนหลังเต่าสวรรค์ คือใครได้มาเที่ยว มาอยู่ มากราบ มาไหว้ จะร่ำรวยเงินทอง อายุยืนนาน และไม่มีโรคภัย วัดท่านสวยงามมาก อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และอากาศดี ครูบาอริยชาติมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ ในเหตุที่ท่านอยู่กรรม เข้านิโรธกรรม เป็นเวลานานเจ็ดวันเจ็ดคืน การเข้านิโรธกรรมนี้ตามคัมภีร์ของพุทธศาสนาฝ่ายล้านนา เชื่อว่าพระอริยบุคคลระดับพระอนาคามีขึ้นไปเท่านั้น การเข้านิโรธกรรมจะไม่ฉันไม่ถ่าย ไม่พูดไม่จา นั่งภาวนาตลอดระยะเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน เหนือเวทนาทั่วไปที่มนุษย์ธรรมดาจะทำได้ แต่สำหรับครูบาอริยชาติ ท่านเรียกการเข้านิโรธกรรมของท่านว่าการอยู่กรรม ซึ่งจะกระทำในวันเข้าพรรษา แต่โดยให้ปลูกกระโจมมุงด้วยหญ้าแฝก บริเวณด้านนอกโดยรอบกระโจมทั้งสี่ทิศ ปักไม้มงคล เป็นเขตสังฆาวาส เพื่อป้องกันสัตว์ร้าย ภูตผีปีศาจทั้งหลาย และอมนุษย์ ไม่ให้เข้ามาในบริเวณกระโจมนิโรธได้ ภายในกระโจมให้ขุดหลุมลึก ห้าสิบ เซนติเมตร ปูรองด้วยหญ้าคาแห้ง เพื่อให้ครูบาเข้าไปนั่งภาวนาอยู่กรรม โดยท่านจะนั่งภาวนาอยู่ในกระโจมนี้นานเจ็ดวันเจ็ดคืน ไม่พูดไม่คุย ไม่ฉันอาหารหนัก ฉันแต่เพียงน้ำสะอาด ที่กรองผ้าขาวบางเนื้อละเอียดเจ็ดชั้นเท่านั้น การอยู่กรรมทุกปีจะมีชาวบ้านและพระสงฆ์จากวัดต่างๆ ผลัดเปลี่ยนกันเฝ้าดูแลด้านนอกกระโจม และรอที่จะใส่บาตรครูบา ในวันที่ออกจากนิโรธกรรมเมื่อครบเจ็ดวัน เพราะเชื่อกันว่า ใครได้ใส่บาตรครูบาในวันแรกที่ออกจากนิโรธกรรม อธิษฐานสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นตามที่ปรารถนาเลยทีเดียว นับว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญอันแรงมาก ครูบาอริยชาติท่านเป็นนักบุญแห่งแดนล้านนาในยุคปัจจุบัน ในฝ่ายล้านนาเชื่อกันว่าท่านเป็นขวัญหน้าของครูบาศรีวิชัย ซึ่งบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ เพื่อจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลนี้ ลงมาเกิดเพื่อเร่งสร้างบารมี ดังจะเห็นได้จากตลอดชีวิตของท่าน แม้ยังเป็นครูบาหนุ่มน้อยรูปงาม ก็มิยึดติดในลาภสักการะทั้งปวง ท่านขลังตั้งแต่ยังเป็นเณรน้อย เสกตะกรุด เสกดาบ มีอานุภาพมาก ท่านมีลาภสักการะดุจพระศิวลี ดังจะเห็นได้จากท่านหาปัจจัยเพื่อสร้างวัด สร้างสาธารณกุศลต่างๆ นับตั้งแต่บวชมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเงินไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้าน ครูบาท่านเคยอธิษฐานก้อนพลอยดิบที่ศิษย์นำมาถวายท่าน ให้มีพระธาตุเสด็จ ปรากฏว่าในวันรุ่งขึ้น ก้อนพลอยดิบนั้น แตกออกกลายเป็นพลอยเม็ดละเอียด มีสันฐานสีแตกต่างกัน เป็นแก้วสีขาวบ้าง สีแดงบ้าง สีเหลืองนวลบ้าง สีดำนิลบ้าง ผู้รู้บอกว่านั่นคือพระบรมธาตุ และพระธาตุที่เทวดานำมามอบถวายให้ท่าน และนี่ก็คือเรื่องราวอัตชีวประวัติ โดยสังเขปของท่านครูบาอริยชาติ อริยจิตโต แห่งวัดแสงแก้วโพธิญาณ จังหวัดเชียงราย